ผู้แอน สังขารขันธ์คือสัญญาเด้อ ที่เฮากำลังเป็นอยู่นี่ กำลังงงอยู่นี่ จักบ่ มันแยกกายแยกจิตต่างหาก มันแยกออกมาแล้วเด้ เฮาเห็นว่าเฮานอนอยู่นี่ แต่ว่ามีความคิดอันหนึ่งอยู่ข้างๆ มันก็มีแม่นบ่ แต่ว่ามีตัวหนึ่งเป็นที่เหนือกว่านั้นขึ้นไปอีกแม่นบ่ นี่แหละผู้รู้ที่อยู่นอกกายนี่ ผู้รู้ รู้นี่มันรู้ไม่เกิด นั่นแหละ ทำให้มากทำให้บ่อย บ่ต้องไปงงกับศัพท์มันดอก ออกมาจากมันได้นี่พอแล้ว เข้าใจว่าล่ะ ออกมาจากอันนี้ ออกมาจากรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ ออกมาจากตัวนี้ได้ มันโอเคแล้ว โอ้ อันนี้ก็บ่มีในพุทธวจนะเด้ ถ้าออกมาจากตรงนี้แล้วโอเคนี่ก็บ่มีเนาะ ยายศิลป์ <laughs> โอเคแล้ว <laughs> นั่นแหละที่เฮา มันเริ่มแยกจังซั่นแหละ นี่แหละจังว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ เถอะนะ มันสิแยกเอาเองดอก